ไม่ต้องแปลกใจไปหรอกครับ ที่ผมลุกขึ้นมาเต้นแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่าวันนี้นั้นเป็นวันเกิดภรรยาของผมครับ ผมน่ะเฝ้ารอวันนี้มาทั้งปีเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบเวลาเธอยิ้ม เวลาเธอมีความสุข เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เธอจะเครียดจากงานตลอด เพราะว่างานเธอยุ่งมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเลย ดังนั้นผมเลยจัดห้องนี้ให้เธอใหม่ เป็นห้องพิเศษสำหรับวันเกิดนี้เลย ผมซื้อของที่เธอชอบ อาหารที่เธอชอบกินมาวางไว้ให้เธอ หวังว่าเธอกลับมาคงจะดีใจกับสิ่งที่ผมทำให้นะ สักพักหนึ่งเธอก็กลับมา แต่ว่าสีหน้าของเธอนั้นดูแย่มากๆ เธอเหมือนเศร้าอะไรบางอย่างมา แล้วเธอก็ไม่ได้ตกใจกับห้องที่ผมทำให้ ผมจึงเข้าไปถามเธอดู แต่ว่าเธอก็ไม่ตอบอะไรผมเลย จนกระทั่ง
สวัสดีค่ะ โทรจาก Hotel hideaway นะคะ คุณผีใช่ไหมคะ เราจะมาแจ้งว่าภรรยาของคุณประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ เสียชีวิตแล้วค่ะ
ปล่อยให้ความรักเราติดอยู่กับฉันมีร่องรอยของความเสียใจฝังอยู่เมื่อเธอนั้นเดินจากไป ปล่อยคืนวันที่ดีเรื่องราววันนั้นจะเก็บทุกความทรงจำไว้ในใจฉันอยู่ และสุดท้ายเธอจากไปแล้ว